น้าโย่ง เชิญยิ้มเหลืออดนั่งเครื่องบินเจอสาวนั่งไขว่ห้างไม่สนใคร อีกหนึ่งนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับโย่ง เชิญยิ้ม เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้าน มอบความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับมาโดยตลอด ล่าสุดเจ้าตัวดันเจอเหตุการณ์ที่ตลกไม่ออก โดยล่าสุดน้าโย่งได้โพสต์เฟซบุ๊กโย่งสเตชันเผยภาพที่คนคนหนึ่งบนเครื่องบินที่นั่งข้าง นั่งไขว่ห้างแบบไม่เกรงใจ ไม่กลัวจะโดนคนอื่น พร้อมระบุข้อความว่า นั่งเครื่องบินเที่ยวนี้น้องที่นั่งข้างๆเขาได้ที่นั่งสบายดีจัง ส่วนที่ที่เรานั่งมันจะแคบๆไปหน่อย ต้องนั่งตัวลีบหนีบขาตลอด น้องเขาบุญนาวาสนาดี ที่ได้นั่งเหมาะ นั่งสบาย น่าอิจฉาจังนี่แหละ ดังคำโบราณว่าไว้ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ดังว่า แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆว่าไหม โพสต์นี้ไม่มีดราม่าชีวิตคิดขำๆ ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นบอกว่าภาษาไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่ามารยาท ขาดมารยาทมากค่ะ